สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอ็น บี ที ทู เอช ดี ครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกหนึ่งนะครับเกมคู่ระหว่าง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับวันนี้เปิด เอส ซี จี Stadium นะครับต้อนรับ พี ที ประจวบครับ
นี่เป็นเกมนัดที่ สิบสี่ ของฤดูกาลหรือว่านัดรองสุดท้ายของเลกแรกนะครับ สองทีมที่อันดับห่างกัน สี่ อันดับครับ เอส ซี จี เมืองทองอยู่อันดับ เก้า สิบสาม นัดมี สิบเจ็ด คะแนน ขณะที่ พี ที ประจวบนะครับ อันดับ สิบสาม เตะ สิบสาม นัดมี สิบสาม คะแนนนะครับ มาดูรายชื่อครับทางฝั่งของ เอส ซี จี เมืองทองครับ ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ขณะที่ พี ที ประจวบครับ ระบบ ห้า สาม สอง นะครับ
ครับนับถอยหลังครับ เอส จี เมืองทองจะเริ่มเกมก่อนนะครับเสื้อสีแดงกางเกงสีดำครับบุกจากซ้ายไปขวามาแล้วครับ เก้าสิบ นาทีครับจากนี้เดี๋ยวดูกันครับสามคะแนนสำคัญของทั้งสองทีมครับจะเป็นของฝ่ายใด
ต่างฝ่ายต่างเสียบอลกันแต่ว่าสังเกตได้ก็คือจังหวะสวนกลับยังไม่มีครับลองยิงลูกนี้
อ้าวแต่ว่ายิง
มีฉลับหรือเปล่าไม่มีครับบอลปริ้นออกไปเองครับลูกยิงของชุติพล
วิซาเยฟออกมา ปรเมศ ย้อนสอน กลับมาครับ เปลี่ยนขวาเป็นวัฒนาทำชิ่งทำชิ่งวัฒนาแปะเล่นทางก็ต้องเซฟตัวซ้ำมาที่ปรเมศครับปรเมศ ยกเข้ามาอีกทีหนึ่งโดนมงเคลียร์ไว้ก่อนโอ้โหเมืองทองชุดนี้ สุพรสุพรสับหลอกมีเดแลเข้ามาใกล้ๆแต่ว่าสุพรไปเองครับเปิดตัดไปก็เรียกเป็นเตะมุมครับ
สองสัปดาห์ก่อนหน้านี้เจอสิทธิโชคพาโสยิงครึ่งสนามครับ
ที่แกเป็นคนตัวไม่ได้สูงใหญ่อยู่แล้วนะครับขวัญชัยเนี่ยอ่าครับเปิดเหลี่ยมมาเสาแรกเอาติดขวัญชัยแล้วซ้ำเรียบร้อยครับบอลเข้าประตูไปแล้วเครดิตน่าจะเป็นของเดแลครับ
หนึ่งต่อศูนย์ครับ เอส ซี จี เมืองทองขึ้นนำจากลูกเตะมุมครับแต่เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจังหวะสุดท้ายบอลโดนใครแต่ไดเลเฮไปแล้วครับ ดูครับเตะมุมวีเทพมาเสาแรกแล้ว โอ้บอล ทีแรกคือวัฒนาที่ได้โหม่งครับขวัญชัยอ่ะเซฟไปแล้วแต่ว่ามาโดนทางด้านของไดเลชนเสาเข้าประตูไปเลยครับหนึ่งต่อศูนย์
เดเลพุ่งเข้ามาก็ตามเรียกว่าตามจังหวะของตัวเองนะครับ ทีนี้มันกระเด้งตัวขวัญชัยมาโดนเขาเข้าไปครับ
แล้วก็เป็นประตูที่หกของไดเลครับกับเมืองทองในฤดูกาลนี้ครับฟุตบอลไทยลีก
วิลเลียมเอลิเก ซ้ายอีกทีอาละครับลองดังวันลำบ้างครับยังอยู่มือ
ทิศทางเริ่มขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆนะครับก่อนหน้านี้ยิงบทไปตรงกรอบแต่ว่าคราวนี้บอลพุ่งเกือบจะยัดเสาแรกแล้วครับ
ท้าดวลครับไดสุเกะซาโตโยกอ้าวแตะหนีไปดื้อๆเหมือนกันแต่บาซ่าเข้ามาขวางไว้ก่อนถึงเส้นหลังหักข้อมาก็ไม่พ้นครับอดุลยังรออยู่ตรงนั้น วีรเทพมาที่ซาโตะ เปิดสั้นเลยครับแล้วเข้าหัวแล้วก็คู่หลุดกรอบออกไปครับ
เตะมุมนะถ้าเกิดว่ามีคนโหม่งก่อนนะผู้เล่นของประจวบน่าจะเป็นยูจุนซูครับโอ้โหขึ้นลูกนี้เนี่ยทำลายจังหวะของไดเลพอดีเลยครับ
อืม
โอ้โห
อุ้ย ให้สัญญาณเล่นต่อนะครับอ่าครับลูกขึ้นนำจากมุมนี้เหมือนกัน เปิดเข้ามาอีกทีแล้วคราวนี้ขวัญชัยทุบออกไปสรัญยูครับกลับไปที่ เลมเอลิเก้ เอลิเก้ โดนสกิดไว้ก่อนผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ
จะเล่นที่บอลแต่ว่าวิลเลียมจังหวะสุดท้ายแย่บอลถึงก่อนนะครับ กลายเป็นว่าไป เสียบสไลด์ใส่วิลเลียมอิเก้เลย
ซ้ายชุติพลนะครับ ชุติพลแล้วดูเพื่อนเนี่ยดูเหมือนอ่ะเดี๋ยวดูครับ น่าจะยิงเนี่ยครับแต่ว่าเข้ามือดังวันลำครับ
วิถีเนี่ยตรงกลางประตูเลยครับ รับสบาย
ฉัตรมงคลไปแล้วครับที่เข้าตัดในตัดในเลือกใครซ้ายมีเอ้าไปขวางก็เสียฟาวครับวัฒนาแม่แต่ซ้ายเนี่ยเยแลมซี่ดูครับยังเซ็งอยู่เลย
ในขณะที่เอลัมซี่รอบอลอยู่ตั้งนานแล้วครับโอ้โห
โอ้โหแล้วเหลี่ยมซ้ายมันต้องมันต้องฉมังจริงๆครับ ใคร วิลเลียมเอลิเก้โอ้โห ยังติดอยู่ที่ดังวันลำครับมันเบาไปครับอ่านออก หวังที่เอลิเก้เนี่ยครับวิลเลียมเอลิเก้ดูครับขวาเพื่อนรออยู่เลือกโมต้ากลับมาที่เอลิเก้แล้วได้ประตูครับแบบนี้เพื่อนไม่ว่าเลยครับหนึ่งหนึ่งครับโอ้โหสองคนจริงๆครับคู่นี้
เล่นกันสองคนนั่นแหละครับ
ดูสรันยูยังเซ็งเลยครับนั่นแหละครับแต่ว่า ไหลกลับมาแล้วยิงคมกริบเลยครับวิลเลียมเอลิเก้
ประเด็นคือใครที่จะต้องรับผิดชอบตามวิลเลียมเนี่ยแหละครับไม่มีเลยครับโอ้โหยืน ยืนดูกันหมดเลยครับ
ยืนมองเลยครับใช่ครับ
ตรงนั้นของเมืองทอง สามสี่ คนครับโอ้โห
จริงๆตัวผู้เล่นตรงนั้นเยอะกว่านะครับ
ใช่ครับ
อืม
เล่นกันอยู่ไม่กี่คนนะครับเกมรุกของประจวบ เอาละครับตีเสมอได้นาทีสามสิบหกครับวิลเลียมเอลิเก้ขยับขึ้นมาสี่ประตูแล้วนะครับ
ปรเมศเล่นลูกสูตรพลิกโอ้โหไม่ได้ยิงแล้วเอาเรียกฟาวได้อีกทีครับหน้ากรอบเขตโทษ
อืมแต่
เอ้าโอ้โหเป็นทางฝั่งเมืองทองฟาวนะครับ แม่เรียกว่าไปยันรัชพลนาวโนผู้สินก็เป่าจบเกมเลยครับโอ้แล้วพลิกพลิกตัวของเขาอะดูช้าไปเลยนะครับ
ใช่ครับครึ่งแรก หนึ่งหนึ่ง นะครับไดเลยิงก่อนครับก่อนที่วิลเลียมจะตีเสมอให้ประจวบนาทีสามสิบหก
สี่สิบห้านาทีหลังจะดุเดือดหรือไม่ครับ พีทีประจวบเป็นฝ่ายเริ่มเกม มาแล้วครับ แล้วก็ลุยทันทีแต่เปิดซ้ายตรงนี้นะมันน่าจะลึกไปครับ ขยับไปไม่ทัน กลับมาที่ มิซเยฟตัดใน ให้สุพรปีนกาตาโพสุพร ยกเข้ามาน้ำหนักแล้วมันเกือบเข้าประตูตัวเองครับแม่
อืม
ครับบาดินี่มาตัวใหญ่ๆ ซ้ายกลับมาอีกทีนึงยังติดอยู่ที่เสาแรกครับโอ้เป็นคนตัวเล็กอย่างสรัญยูมงได้ซะด้วย ข้ามมาข้ามมาลึกอืมเรียบร้อยครับขวัญชัย ตัดในยังไงไม่ผ่านซาโตเอ้าเรียบร้อยครับโอ้โห
อ้าว ได้ครับโอ้โห
ซาโตะกระดังวันลำ
โอ้โหแซงนำเฉยเลยครับวิลเลียมเมื่อสักครู่นี้บอลเหมือนจะจะเล่นต่อไม่ได้แล้วครับแต่ว่าขายาวจริงๆครับจิ้มบอลผ่านทางวลำเข้าไปเลยครับ โอ้โหมุมกล้องเมื่อสักครู่เนี่ยเห็นแบบจ่าๆเลยก็บังไม่มิดด้วยครับ เนี่ยอ้อมมาเลยครับโอ้โห
โอ้โหแสบจริงๆครับวิลเลียมเอลิเก้ ดูครับ แตะไปนะมันเหมือนตันแล้วครับ ยังไงก็ต้องตันครับแต่ โอ้ไปเจอประตูทางออกครับโอ้วิลเลียมเอลิเก้ ส่วนจังหวะเจ็บของวิลเลียมโมต้าตรงนี้ เนี่ยครับแต่ว่าผู้ตัดสินปล่อยให้ได้เปรียบนะครับจนเป็นที่มาของประตูครับ
ใช่ครับ เอาละครับขึ้นนำสองต่อหนึ่งครับพีทีประจวบ
สุพรปีนากาตาโพสุพรสับหลอกก็เอาโดนสกิดแต่ว่าบอลยังน้ำหนักก็เบาไปแล้วไปตัดฟาวล์ตรงนี้ครับ อ่ะ
อืม แต่เดี๋ยวต้องดูจังหวะก่อนหน้านั้นของสุพรครับ ดูอีกทีครับตรงนี้เนี่ยยกขามาแล้วโอ้โห สุ่มเสี่ยงเหมือนกันครับรัชพลเนี่ยนะครับมีเช็คครับเพราะว่า คือเมื่อสักครู่การเข้าบอลของรัชพลไม่โดนบอลด้วยแล้วทำให้สุพรเสียจังหวะแต่ก็ไม่ถึงขั้นล้มลงไปนะครับก็มี สมเหตุสมผลนะครับ นะครับ
ชี้ครับอืม
ชัดเจนแหละครับเพราะว่าหนึ่งไม่โดนบอลสองคือไปโดนข้อเท้าของสุพรแบบเต็มๆเลยครับ
เจอกับขวัญชัย สัญญาณมาแล้วนะครับ ดาเล เรียบร้อยครับตีเสมอเป็น
อืม
สองสอง ครับเฉียบคมครับสำหรับลูกยิงจุดโทษลูกนี้ครับ
โอ้นิ่งมากครับได้เลยครับวิ่งเข้ามาแล้วก็ยิงไม่ต้องแรงเลยครับเล่นทางไปผิดทางนะครับขวัญชัยพุ่งไปทางซ้ายมือของตัวเองแต่ว่าไดเลยิงตรงนี้เนี่ยโอ้โหนิ่งมาก น้ำหนักไม่แรงเท่าไหร่แต่ว่า ทิศทางได้เลยครับ
เกิดอะไรขึ้นครับแหมเสียงมันมาก่อนภาพครับสักครู่ เอา
ยี่ยี่สิบนาทีสุดท้ายเกมน่าจะเปิดแล้วครับ
ปลุก แม่แฟนๆเนี่ยให้ตื่นขึ้นในกรอบเขตโทษเปิดยัดกลับไปอีกทีบอลหลุดออกไปครับ
ตัวโฉบเป็นปรเมศครับแต่ว่าตรงนี้ไดเล มีนอนเจ็บกลุ่มไปที่บริเวณใบหน้านะครับเดี๋ยวต้องดู ถ้าเช็คใบแดงเท่ากับจุดโทษไม่มีแล้วครับ
เนี่ยครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นใบแดงของสลันยูตรงนี้ที่ต้องเช็คเนี่ย ดูเจตนาเลยครับ ยกขึ้นมาทำไมครับ
แต่แต่แต่มีการขยับกลางจริงไหม จริงครับเนี่ยครับ คือ ต้องปรับตัวไปด้วยนะครับเดี๋ยวนี้
นั่นแหละครับเพราะว่า ดูที่เจตนาครับเจตนาของสรัญยูคำถามคือจะยกศอกขึ้นมาทำไมครับ
ครับแต่ดูครับสรัญยูกับบรรดาน้องๆ อืมแต่มันมันมีผลต่อเกมการแข่งขันแล้วครับ แต่ก็จังหวะเดี๋ยวดูในส่วนของการเปิดตลาดอีกครั้งหนึ่งไปด้วยนะครับ ต้องเสริมอะไรยังไงอ้าวมาครับแหลมซีเปิดมาสะบัดมงดักขึ้นนำเลยครับสามต่อสองครับแม่นยำจริงๆครับลูกนี้วิเลนโมต้า
โอ้โห โอ้นานๆจะโผล่มาสักทีครับวิลเลนโมต้าแล้วดูครับ
แทบจะไม่ได้ยืนคู่กันเลยครับชาติชายเนี่ยดึงออกไปเป็นมาลดินี่ครับเป็นบาลดินี่นะครับ
โอ้
โดนโฉบตัดหน้าไป
ตัว ตัวที่สูงที่สุดในสนามครับแต่เสียท่ากับวิลเลนโมต้าบอลเปิดเนี้ยไม่ได้โด่งเท่าไหร่ครับเพราะว่าหมดขนาดโมต้ายังจะต้องก้มมาโหม่งแต่ก็ต้องชมครับว่าโหม่งดีมากๆครับบอลตกลงพื้น
เพราะว่าเป็นคนเดียวที่โจมตีโซนรับของ เอสซี เมืองทองได้แบบชัดเจนนะครับ เอาสิครับพีทีประจวบไม่ยอมครับสรวิทย์ ข้ามมาไม่ถึง ดาเล พักอกเกี่ยวข้ามมาที่สุพรแล้วตรงนั้นยิงติดเซฟมงซ้ำตีเสมอได้ครับโอ้โห
โอ้โหได้ครับ
โอ้โหถือว่า ปฏิกิริยาไวมากๆนะครับเป็นทางด้านของสดามิสเยฟครับ
อุตส่าห์เซฟได้ทีแรกแล้วครับขวัญชัยสุขร้อมแต่ว่าเซฟปัดไปเนี่ยก็ไปเข้าศีรษะด้านของมิซาเยฟครับโมงตีเสมอครับสามต่อสาม โอ้โหนี่เกมรับของประจวบอยู่ในกรอบเขตโทษเยอะกว่านะครับเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าไปปล่อยให้ทั้งสุพรได้ยิงอัดเข้ามาแล้วก็มิซาเยฟได้โขกนะครับ
นี่
นี่โวยอะไรครับผู้เล่นของประจวบ
โอ้ดูดู อ่ะ นี่ครับพยายามจะไปชี้แจงว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าผู้สินก็บอกว่าเดี๋ยวถ้ามันมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวสัญญาณมาแน่ๆครับดูอีกทีครับ
ใช่ครับ
ไล่ทีละจังหวะเลยนะครับพักอก
แล้ว
ฟ้องแฮนด์บอลหรือเปล่า
ใช่ครับแต่ว่า
ตรงนี้น่าจะเคลียร์ครับแต่ตรงนี้น่าจะเคลียร์ครับ
คือล้ำหน้าไม่มีแน่ครับไปฟ้องจังหวะก่อนหน้านั้นที่ดาเลพักอก
ใช่ครับ อืมตรงนี้น่าจะเคลียร์ครับ วี อาร์ มันก็ ก็แสดงให้เห็นอยู่อยู่ว่ามันค่อนข้างเคลียร์ในหลายในหลายช็อตนะครับแต่ว่าวันนี้ทีมที่เสียประโยชน์เป็นพีทีประจวบนะครับ
อย่างนี้ก็โดนใบเหลืองไปครับ
ครับ
โวยเยอะไปหน่อยครับด้านของวิลเลียมเอลิเก้นี่ยังโวยไม่หยุดเลยแล้วครับ
อืม อ่ะลอง ยิงไกลซะเลยครับอืมอารมณ์ล้วนๆครับ
ใช่ครับ
คือคือก็ต้องยอมรับว่าใช่ครับวันนี้พีทีประจวบเสียเสียเปรียบนะครับแต่ถ้ามาไล่แต่ละช็อตก็ดังบลามเตะทิ้งออกมา อ้าวชาติชายแล้วดีดขวามาต่อเนื่องที่วิลเลียมเอลิเก้
อ้าว
สี่ต่อสามแต่ว่าเมืองทองก็กลับมาแล้ววิลเลียมยกเข้าไปข้างในแรงไปครับแม่เลยทางวิลเลียมมอต้ามอต้า คราวนี้หนึ่งต่อหนึ่งไม่ผ่านฉัตรมงคลอ้าวบอลยังมาทะลักที่วันเฉลิมกลับไปเป็นเตะมุมของพีทีประจวบสิครับ แม
โอ้จากค่วามผิดพลาดของชาติชายครับ บอลบุกของประจวบครับ
เปิดมาแล้วดังวันล้ำชุกชกทิ้ง วันเฉลิม ย้ำไปอีกทีหนึ่ง เปิดย้ำมา ดังวันลำอีกทีครับและจะสวนเร็วผู้ตัดสินไม่ให้แล้วครับ จบที่สามต่อสามแล้วก็หนึ่งใบแดงของพีทีประจวบครับวันนี้
ก็เกมนี้สู้กันสนุกเลยนะครับ เมืองทองนำก่อนจากแดเลครับ ก่อนที่วิลเลียมยิงสองลูกให้ประจวบขึ้นนำ สองหนึ่ง แดเลตีเสมออีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็วิลเลียมโมต้าครับยิงให้ประจวบนำ สามสอง ก่อนจบที่มิซาเยฟครับตีเสมอ สามสาม แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับ
ทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ